สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม 2566 นะครับ มา จิบกาแฟยามเช้ากันครับ เพิ่มความสดชื่นนะครับ แต่ถ้าไม่ทานก็ดีนะ ถ้าใครที่ สดชื่นอยู่แล้วนะ ไม่ต้องพึ่งพากาแฟนะครับ ก็ดีนะ แต่ถ้าใคร ไม่ไหวเนาะ ก็ต้องพึ่งพากาแฟนะครับ บ้างนะครับ เป็นครั้งคราวนะครับ มาทานกาแฟไปด้วยกันครับ จิบกาแฟชมวิวนะครับ สดชื่นนะ เยี่ยมเลยครับ เยี่ยม สู้ๆนะครับทุกคน มีพลังแล้วเราไปสู้งานกันต่อนะครับ สู้ๆครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สู้กันต่อไปนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็จงใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะครับ ขอให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันของเรานี้ อยู่กับกายของเรานี้ตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ อยู่กับกายกันดูนะครับ สวัสดีครับ